มานิดเดียวแต่รอบนี้ก็ คงจะพอชุ่มเย็นอยู่พอสมควร ต้นไม้ต้นไร่ก็คงจะ สดชื่น มองเห็นต้นไม้ไม่ว่าที่ไหน เมื่อฤดูฝน โปรยปลายเม็ดฝนลงมา ต้นไม้ต่างๆก็ทอดยอด ออกใบมาเขียวชอุ่ม ก็คงไม่ต่างกัน กับชีวิตคน เมื่อได้รับ สิ่งดีสิ่งงาม ก็จะมีความ เจริญ ถ้าเป็นอาหาร ได้รับอาหารกาย ที่มันลงตัว ความสมบูรณ์ความแข็งแรง ก็คงจะมีมา ถ้าเป็นเด็กๆก็จะมีการเจริญเติบโต สดใส ขึ้นมา ถ้าเป็นผู้ใหญ่หรือวัยกลางคน เมื่อได้รับอาหารที่มี โภชนาการมีวิตามินเพียงพอ ก็คงมีความแข็งแรงกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีก แต่ถ้าจิตใจทีนี้ จิตใจได้รับธรรมะ มีความสงบ มีความร่มเย็น ผ่อนคลายไม่ตึงเครียด โยมก็ลองนึกดูว่าจะเป็นยังไง นอกจากสมบูรณ์แข็งแรงแล้วความสดชื่นแจ่มใส ความอิ่มเอิบ ก็ต้องมีมาตาม เพราะชีวิตมันมีกายมีจิต ต้นไม้ก็เหมือนกันนั่นแหละ เขาก็มีความรู้สึกแม้ไม่มีจิตวิญญาณ เหมือนมนุษย์เหมือนสัตว์แต่ว่าการรับรู้มันก็ยังมี เห็นว่าเมื่อได้น้ำได้ปุ๋ย ฤดูฝนมาต้นไม้จึงงอกงาม คนเราก็ขอให้ได้รับ น้ำศีลน้ำธรรมเหมือนสายฝน ไมตรีจิตมิตรภาพความเป็นพี่เป็นน้อง ให้เหมือนกับสายฝน ชโลมจิตชโลมใจ เราเรียนแบบธรรมชาติอย่างนี้ ดูธรรมชาติแล้วก็น้อมเข้ามาใส่ตน เราเคยเห็นอยู่เด้ ผู้คนที่จิตใจแห้งแล้ง แห้งผาก ไม่มีความเมตตา ไม่มีความเอื้อเฟื้อ แม้จะมีเงินมีทองแต่มันมันร้อน จิตใจมันร้อนรน นิดหน่อยก็ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดอาฆาตพยาบาทจองเวร โยมอยากมีชีวิตแบบนั้นไหมล่ะ มีความฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดร้อนรน กระวนกระวาย หาความสุขสงบร่มเย็นไม่เจอ แม้จะยิ้มวันหนึ่งก็ทั้งยาก มีเงินมีทองมีอำนาจ แต่ว่าเมื่อจิตใจมันขาด ธรรมะก็เหมือนกับขาดน้ำหล่อเลี้ยงขาดความชุ่มเย็น ก็จะเป็นชีวิตที่หาความสุขยาก ทีนี้เราผู้ แสวงหาสันติ แสวงหาความสงบแสวงหาความร่มเย็นแห่งจิตใจ แม้เราเจริญสมาธิจิตยังไม่ได้รวม จิตยังไม่รวมจิตยังไม่เป็นหนึ่ง แต่เราก็ฝึกให้มีความเมตตาได้ อาจจะฝืน ในเบื้องต้นนะ เราเป็นคนมักโกรธ เป็นคนขี้โลภ มันก็จะแบ่งปันเอื้อเฟื้อได้ยาก เมตตาได้ยาก แต่เราก็ฝึกเอา เมื่อจิตมันมีเมตตามันมีความอ่อนโยนแล้ว ความสงบร่มเย็นความเป็นหนึ่งของจิต มันก็จะมีมาตามเนี่ย ทำยังไงถึงจะเข้าไปถึงจุดนั้น ก็เราพูดกันทุกวันนี่แหละ จะเข้าไปถึงจุดแห่งความสงบร่มเย็นความมีไมตรีจิตมิตรภาพ อ่อนโยนยิ้มแย้มแจ่มใสให้อภัยอโหสิกรรมได้ ก็จากการฝึกนี่แหละฝึกสมาธิอย่างที่เราฝึกกันอยู่นี่ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ เข้ารู้ออกรู้ มีสติในปัจจุบันธรรม เมื่อเราทำบ่อยๆบ่อยๆความรู้เนื้อรู้ตัว ก็จะมีมากขึ้น เมื่อมีการกระทบ ระหว่าง อายตนะภายนอกอายตนะภายใน ตากับรูปหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายกับสัมผัสใจกับอารมณ์คือความรู้สึกนึกคิด สติที่เราฝึกไว้มันจะมาทันเวลา เมื่อมาทันเวลามันก็จะกั้นกิเลสไว้ กั้นไม่ให้ใจเราตกเป็นทาสของอารมณ์ ความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยา ก็จะถูกสติยับยั้ง ด้วยความไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นมาแต่ไม่รับ ไม่ได้รับการตอบสนองทันที มันก็จะสลายไป เกิดขึ้นใหม่มีสติรู้ทันใหม่ ไม่นานมันก็จะสลายไป มันไม่ได้ตั้งอยู่นานเนี่ย เพียงแค่เรารู้จิต มันรู้สึกปั๊บ เกิดอารมณ์ความรู้สึกปั๊บเรามีสติจ้องดูปั๊บ มันก็จะสลายไปต่อหน้าต่อตา แต่ที่เราเห็นว่าเราโกรธนานแค้นนานเกลียดนาน มันเป็นการเกิดบ่อย ย้ำคิดย้ำทำถ้าพูดภาษาหนึ่ง คือย้ำคิดย้ำทำ เมื่อย้ำคิดย้ำทำมันก็จะเกิดบ่อยเกิดบ่อย เกิดถี่แล้วก็จะเกิดความเคยชิน ชินไปทางความโกรธชินไปทางความโลภ ภาษาธรรมะเรียกว่ามันเป็นวสี วสีไปในทางที่ไม่ไม่เข้าท่า เป็นบาปเป็นอกุศล แต่เราฝึกให้มันรู้ละรู้วางรู้นิ่ง มันก็จะเป็นวสีความรวดเร็วความฉับไว ของการสงบ ของความร่มเย็นนี้ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรา ทำบ่อยๆเจริญให้มากกระทำให้มาก เจริญให้มากกระทำให้มาก ทำอยู่เป็นเนืองนิด ภาวิตาพหุลีกตาเนี่ย ถ้าเรามีสติรู้ลมเข้าลมออกพุทโธ แล้วจิตมันจะนิ่ง แล้วว่าจะหลับถ้าเวลานอนนะ ก็จะหลับได้ง่าย โอ้มันอัศจรรย์อยู่ ฝึกให้ตื่นก็ตื่นนะจิตเนี่ย ตื่นเป็นวันสองวันก็ได้ ไม่อย่างนั้นจะมีครูบาอาจารย์ท่านอดนอนเป็น ห้าวันเป็นเจ็ดวันเพียรเวลาเพียรเนี่ย แต่มันก็ทำไม่ได้ทุกคนหรอก อินทรีย์ บารมีมันต่างกัน เรายังไม่ได้เก่งไปทางนั้นแต่ก็พยายามทำเอาบ่อยๆครั้งละนาทีสองนาที ห้านาทีสิบนาที ค่อยๆขยายเวลา นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ฤาษีลิงดำ หลวงปู่บอกว่ามันไม่ต้องมาคุยหรอกว่านั่งสมาธิได้เป็น ครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมง มันทำได้ก็ดี แต่ที่ให้มันได้เอาหนึ่งนาทีเนี่ย หรือว่าลมหายใจเข้าตั้งแต่ลมหายใจเริ่มไหลเข้าไปจนถึงมันหยุด สติเราแนบ อยู่กับลมนั้น ชัดเจนตลอดเวลาไหม เวลาหายใจออกลมก็จับอยู่ที่จุดลมก็สติก็จับอยู่ที่จุดลมกระทบ ตั้งแต่ลมเริ่มไหล ออกมาจนกระทั่งมันหยุด เพียงแค่เที่ยวเดียวนี่ก็ถือว่าเก่งแล้ว รอบเดียวลมเข้าลมออก จิตยังแนบสนิทอยู่ กับอาการลมเข้าลมออกนี่ก็ถือว่าเก่งที่สุดแล้ว หนึ่งนาทีทำได้ก็ถือว่าเก่งมากเลยทีเนี้ย นี่ มันจะเป็นกำลังใจ กำลังใจเราเอง ความเพียรความพยายามก็จะมีปีติก็จะมีความสุขก็จะเกิด จากการภาคเพียรประพฤติปฏิบัติ ถ้าพูดถึงเรื่องอย่างนี้นี่โอ้ ก็ถือว่าเป็นบุญนะ เป็นบุญของเราทุกทุกคน ที่ได้มีโอกาส มีโอกาสมีเวลา มาฝึกมาฝนมาภาคมาเพียร ส่วนอื่นก็เป็น อย่างการทำงานบริหารวัด บริหารอารามเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องบางครั้งบางคราว ในคราวที่มันจำเป็น แต่ก็อยากให้เวลาส่วนใหญ่ของเรา ทั้งพระคุณเจ้าทั้งญาติโยมเนี่ยอยู่กับการเจริญสติ อยู่กับการศึกษา จากการอ่านตำรับตำราก็ตามท่องมนต์ก็ตาม การภาวนาก็ตาม จะเดินจงกรมจะนั่งภาวนาอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นส่วนหลักๆ ในการบริหารวัดดูแลอารามเนี่ย ปัดกวาดเช็ดถูอันนี้ก็เป็นกิจวัตรใช้เวลาไม่นาน ตอนเช้าก็อาจจะนิดหน่อยอย่างหลวงปู่น้อย กลับจากบิณฑบาตแต่ก่อนนะครูบาคิมบ้าง หลวงปู่เสมบ้างนะแคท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 กลับจากบิณฑบาต บ่ายสองโมงครึ่งปู่น้อยก็แคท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 มา เราร่วมกันก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง ในเวลาปกติ ถ้าเวลามีงานใหญ่งานใช้แรงงานหนักเราก็อาจจะเป็นช่วงๆเป็นพักๆ อยากให้เวลาทั้งหมดของเราอยู่กับการศึกษา อ่านตำรับตำราฟังเทศน์ครูบาอาจารย์หรือ เดินจงกรมนั่งภาวนาอันนี้จะเป็นหลัก เอาเข้าจริงๆการอ่านหนังสืออ่านตำรับตำราเนี่ย ก็ยังไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย อย่างหลวงปู่ชาเนี่ยท่านให้ทิ้งหมด หนังสือก็ไม่ต้องอ่านหรอก ให้เดินจงกรมมากๆนั่งภาวนามากๆเมื่อจิตมันนิ่งมันสงบมันจะรู้เรื่องของมัน เพราะครูบาอาจารย์ก็เทศให้ฟังอยู่ทุกวันทุกวัน อย่างหลวงปู่ชา บางทีวันพระหลวงปู่จะเทศตั้งเทศองค์เดียว ตั้งแต่หัวค่ำยันสว่างอยู่นั่นนะ ลูกศิษย์ลูกหาพระเณรก็เดินจงกรมนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิ ถือเนสัชชิกังคะธุดงค์ ในวันพระ นั่นก็ถือว่าเพียรอย่าง อย่างหนักอย่างมากนะ เราก็ยังไม่ได้เข้มข้นถึงขนาดนั้น ก็ค่อยๆฝึกนะ ให้เวลาส่วนใหญ่มันหมดไปกับการเจริญสตินี้เพราะว่า ทำมากเท่าไหร่ยิ่งดีอย่างที่ว่า พระพุทธเจ้าว่านะอาตมาไม่ได้ว่าเด้ ว่าตามพระพุทธเจ้า เจริญให้มากกระทำให้มากก็ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ประโยชน์คืออานิสงส์ประโยชน์ประโยชน์นี้คืออานิสงส์ อานิสงส์ก็คือประโยชน์เมื่อทำให้มากเจริญให้มากแล้วประโยชน์ก็จะมากมายมหาศาลตามมา เหมือนกับเราสร้างเหตุเนี่ย ทำไร่ทำนา ทำมากๆใส่ใจมากผลผลิตก็มาก ปลูกถั่วปลูกแตงก็เหมือนกัน ทำพื้นที่มากๆก็ใส่ใจมากภาคเพียรมากอดทนพยายามบากบั่น เมื่อผลผลิตเกิดมันก็มากไปตามกัน ฝึกสติฝึกสมาธินี่ก็เหมือนกัน ทุกอย่าง สร้างบุญมากผลก็มากอีกเด้ ให้ทานรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรม เจริญภาวนาอ่อนน้อมถ่อมตนขนขวายในกิจที่ชอบ มันก็ย่อมมากไปตาม ดังนั้นก็ขอให้เราทั้งหลาย ได้ตั้งอกตั้งใจอย่างวันนี้บรรยากาศมันเย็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 น ห่มผ้านิดหนึ่งแล้วก็นั่งภาวนา หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ ผู้ใหม่ก็อาจจะ ยังไม่ถนัดเปลี่ยนท่านั่งอยู่บ่อยๆก็ไม่เป็นไร เพียรไปเพียรมาแล้วมันก็จะ ค่อยๆขยายค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยไปเรื่อย ขอให้เราได้มีศรัทธานะ มีศรัทธาคือความเชื่อความมั่นใจ ในคุณพระพุทธเจ้าในคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ในอำนาจแห่งบุญกุศล อำนาจของกรรมทำดีก็ต้องดีทำบุญก็ต้องเป็นบุญ เชื่อมั่นอย่างนั้นแล้วก็ภาคเพียรทำลงไป ในส่วนที่เป็นบาปเป็นอกุศลก็ละก็เว้นกัน นะ ยิ่งเราอยู่ด้วยกัน หลายชีวิต มีความรักมีความเมตตาต่อกัน ยิ้มแย้มแจ่มใส ช่วยเหลือเกื้อกูล ต่างคนก็ต่างฝึกต่างคนก็ภาคเพียร มันจะมีความเคารพ มีความศรัทธาซึ่งกันและกัน นี่ เมื่อเราเคารพซึ่งกันและกัน ยำเกรงซึ่งกันและกัน นับถือกันและกัน มันจะก่อเกิดความสุขเมื่อมีความสุขความตั้งมั่นแห่งจิตก็ตามมาบุญก็จะหลั่งไหลออกมาตลอดเวลา อย่าให้มีความอิจฉาริษยา อย่าให้ความขุ่นมัว มันเกิดเป็นเด็ดขาด เพราะถ้าความ ขุ่นมัวมันเกิดในใจความขัดแย้งมันเกิด มันจะบั่นทอนใจเราก่อนเบื้องต้น จะทำลายบุญของตัวเอง ทำลายบารมีของตนเอง ความเจริญรุ่งเรืองในธรรมของเราเนี่ยมันจะหยุดชะงักทันที เมื่อเรามีความหงุดหงิดมีความขุ่นเคืองมีความขัดแย้งเนี่ย ตรงกันข้ามเลยกับการให้อภัย ความเมตตาต่อกันมันจะตรงกันข้าม นั่นแหละ นั่นก็ขอให้เราได้ตั้งอกตั้งใจกันเนาะ หนึ่งทุ่ม สองทุ่มเก้านาที พูดได้สิบกว่านาทียังไม่ถึงยี่สิบนาทีเลย บางวันก็ไม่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 อยากจะขึ้นมาพูดด้วย แต่ทางบ้านญาติโยมก็รอคอย บางคนก็เป็นห่วง เมื่อไม่เห็นขึ้นมาพูด ก็สงสัยว่าพระอาจารย์ป่วยไหมลุกไม่ขึ้นไหม เหมือนกับมารายงานตัวว่าไม่เจ็บไม่ป่วยนะ เจ็บป่วยก็ยังอยู่ได้ทนได้นะ ก็ฝากไปถึงญาติโยมทางบ้านด้วย นะผู้ติดตามอยู่เนี่ย <coughs> ภาวนาไปด้วยกัน เจริญสมาธิไปด้วยกัน เด็กๆก็มีเด้ เด็กน้อยนี่ปสองปสามเนี่ย บางวันก็ทำวัดไปพร้อมกับเรา ฟัง ไลฟ์สดไปด้วยกัน ฟังเทศน์ฟังธรรมไปด้วยกันเด็กเขาก็มี นะเด็กน้อยๆปสองปสาม เหมือนกับปลูกลูกปลูกหลานบางคนก็ต้องได้สวดมนต์ก่อน ก่อนนอนได้ฟังธรรมก่อนนอน ก่อนนอนต้องได้ฟังเทศน์ให้พ่อแม่ผู้ปกครองเปิดธรรมะให้ฟังก่อนแล้วเขาก็จะหลับไปพร้อมกับธรรมะ ผู้เฒ่าผู้แก่ญาติโยมเราทั้งฝั่งไทยเราด้วยสปป.ลาวด้วย ทั้งมาเลสิงคโปร์ นะประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ อินโดนีเซียเนี่ยมี ลาวเนี่ยแน่นอนเวียดนามแน่นอนสิงคโปร์แน่นอน ที่ติดตามอยู่เนี่ยมาเลเซียมีฟิลิปปินส์มี นู่นอิสราเอล ก็มีเหมือนกันประเทศที่ นะเป็นเวลาใกล้เคียงกันยังไม่หลับยังไม่นอน นั่นมันจึงจำเป็นที่ต้องขึ้นมาคุย นะ วันนี้ก็ยังจะไม่พูดอะไรมาก แต่ขอแจ้งนิดหนึ่งนะ อาตมาจะได้พาพระคุณเจ้า พาญาติโยมไปทำบุญร่วม สร้างบุญบารมีที่สปป.ลาว แขวงสะหวันนะเขต เมื่อเช้าได้รู้วัดแล้ววัดอบมา ชื่อวัดอบมาอยู่ในเมืองสวรรค์ แขวงสวรรณเขตเด้อ ผู้ร่วมเดินทางก็คงไม่เกินห้าสิบคน แต่ผู้ที่จะร่วมปัจจัยไปทำบุญเนี่ย ก็สามารถที่จะ รวบรวมมาได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะเดินทางกันวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดกรกฎาคมจะต้องเดินทางตั้งแต่เช้า ตีห้าได้ก็ยิ่งดี นะถามดูแล้วไม่มีที่ไปไหนที่ไปเที่ยวไปดูก็ไม่มีหรอก ก็มีแต่พระธาตุอิงฮัง ก็คิดว่าเราเดินทางประมาณสักตีห้าหรือหกโมง ไปถึงมุกดาหารก็ประมาณสักสามโมงสี่โมงเช้า ไม่เกินสี่โมงโมงเช้าเนี่ย ใช้เวลาอยู่ด่านประมาณสองชั่วโมง ประมาณเที่ยง ข้ามไปถึงก็ประมาณบ่ายโมง เข้าที่พักเอาข้าวของไปเก็บเดินทางไปกราบพระธาตุอิงฮัง ไปสวดมนต์ภาวนา ก็สักประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงกลับ อาบน้ำอาบท่า ภาวนาทำวัดเย็นฟังเทศน์ฟังธรรม พักผ่อนเนาะ เช้าวันที่สิบสอง สว่างมา ก็ตื่นมานั่งภาวนาทำวัดเช้า ตามปกติ ประมาณสองโมงสามโมง ถวายภัตตาหาร ทำบุญถวายปัจจัยทอดผ้าป่าตามมีตามเกิด ก็เดินทางกลับคิดว่าข้ามด่านก็ประมาณ ประมาณเที่ยงไม่เกินบ่ายโมง เดินทางมาถึงวัดเราก็ประมาณห้าโมงหกโมงเย็น นะก็ถือโอกาสที่แจ้งไว้ นะวันหลังๆก็จะเอารายชื่อมาอ่านคิดว่าไม่เกินห้าสิบ ชีวิต เพราะว่า มันทำเอกสารนะมันจะช้า ถ้าจะเดินทางไปทำล่วงหน้าก็คงเหนื่อย เอาซึ่งซึ่งหน้า คิดว่าเอารถหกล้อวัดนี่แหละไป นะไม่สบายนะไม่ไม่ไม่จ้างรถทัวร์แล้วล่ะ เพราะรถทัวร์ก็ไม่สามารถจะข้ามด่านไปได้ รออยู่ตรงนี้ถ้าเราไปเยอะก็จะ รถฝั่งนั้นมารับอีกก็จะยุ่งยากไปอีก เสียเงินเสียทองกันมากมาย นะ ค่าข้ามด่านนี่คงจะแพงไปอีก ถ้ารถหกล้อวัดไป อย่างน้อยๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปจ้างรถฝั่งนั้นอีก คนก็ไม่ต้องเยอะ เพราะเวลามันมัน ยุ่งยากจริงๆนะคนไปทำ เรื่อง ติดต่อราชการข้ามด่านนู่นนั่นนี่บางทีเราก็ไม่รู้เรื่องเอง อันนั้นมันจะเป็นเรื่องเรื่องใหญ่ อันนั้นไม่ต้องมากประมาณห้าสิบคนพอหอมปากหอมคอ แต่ผู้ที่จะร่วมทำบุญ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ นะวันพรุ่งนี้ค่อยจะแจ้งบัญชีถ้าใครจำได้ บัญชีกองทุนหล่อเลี้ยงธรรมก็ต้องเอาตรงนั้นแหละ เอาเป็นว่าคอยโอนกันถ้าใครจะโอนร่วมทำบุญ ก็เริ่มวันที่หนึ่งก็แล้วกัน เริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะสิบวัน เก้าวันเก้าวันสิบวัน อ่าสิบวันก็น่าจะเพียงพอที่จะไปทอดผ้าป่าที่วัดอบมาเมืองสวรรณเขต แขวงสวรรณเขตสปป.ลาว นะ ก็คงจะแจ้งไว้เท่านี้ หลังจากนั้น ค่อยว่ากันเนาะมีเรื่องอื่นๆค่อยว่ากันทีหลังเอาเรื่องนี้ก่อน เข้านี้เนาะ เลิกประชุมขออานุภาพ คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดี บารมีศีลบารมีธรรม ได้โปรดเมตตาประทานพรให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพจิตที่สงบร่มเย็น อายุมั่นขวัญยืนเจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ นะขอแจ้งประชาสัมพันธ์ไปถึงคณะกรรมการ หรือว่าญาติธรรมวัดป่าโนนกุดหล่มทุกท่าน เวลานี้คุณแม่ของโยมหมอวันชัยเหล่าเสถียรกิจ ประธานคณะกรรมการวัดป่าโนนกุดหล่มคุณยายได้เสียชีวิตลง ตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อนเมื่อวานอาตมาก็ได้ไปรดน้ำศพ ทีนี้คณะกรรมการเราญาติธรรมเราอาจจะรู้กันไม่ทั่วถึง แล้วก็ขอนัดนะเราจะไปร่วมเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม ในค่ำของวันที่ยี่สิบหก ค่ำวันที่ยี่สิบหก มิถุนายน นะค่ำวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเวลา สิบเก้านาฬิกาเราไปรวมกันตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่วัดโนนแย้นะที่วัดโนนแย้ ตำบลย่าปล่องน่าจะประมาณนั้น วัดโนนแย้ตำบลย่าปล่อง ไปร่วมเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมศพคุณยายยุพาเหล่าเสถียรกิจ คุณแม่ของโยมหมอวันชัย โยมคุณครูนีโยมบังออน ซึ่งครอบครัวนี้ก็ ถือว่าเป็นครอบครัวที่ให้การอุปถัมภ์ วัดป่าโนนกุดหล่มเรามายาวนาน นะเราคิดเป็นเงินเป็นทองไม่ได้หรอกไม่รู้กี่ล้านไปแล้ว นะนับไม่ได้ วันที่สิบ ยี่สิบหกนะแล้วก็ยี่สิบเจ็ด พระราชทานเพลิงศพมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ อาตมาก็คงไปแสดงธรรมหน้าไฟ ไปแสดงธรรมก่อนก่อนก่อนพระราชทานเพลิงศพ ก็ถือโอกาสแจ้งญาติธรรมญาติโยมเราทั้งใกล้ทั้งไกล ที่ได้รับรู้รับทราบแล้วก็ตามยังไม่รับรู้รับทราบก็ตามให้รับทราบร่วมกันว่า โยมคุณยายยุพาเหล่าเสถียรกิจ คุณแม่ของคุณครูนี โยมหมอวันชัยโยมบังออนเหล่าเสถียรกิจได้ เสียชีวิตลงไปแล้ว เราก็ไปแสดงน้ำใจความอาลัยความรักความเป็นพี่เป็นน้อง คืนวันที่ยี่สิบหก สิบเก้านาฬิกาหนึ่งทุ่ม เราไปเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ด เราไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณยายด้วยกันเด้อ นะก็แจ้งไว้อย่างนี้ต่อไปกราบพระเลิกประชุม